สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงข้อสอบ CFA นะครับผม ผมจะบอกให้เลยนะว่าข้อสอบเนี้ยนะ ถ้าเกิดว่าอยากจะผ่านมีสิ่งเดียวเลย สิ่งเดียวเลยถ้าทำผ่าน ถ้าแก้ไม่ได้ ตกนะครับ ผมว่าเนี้ยเป็นตัวแปรที่สำคัญที่สุดเลย นั่นก็คือถ้าจะสอบ CFA นะ ห้ามยอมแพ้แค่นั้นเลย no quitting ฮะ no quitting just stay with the plan เท่านั้นเลย ห้ามหยุด หยุดเสียโมเมนตัมเมื่อไหร่ เจ๊งนะครับ ยังไงก็ตามห้ามหยุด เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้ อ่าอันนี้นะ ผมอัดวิดีโอนี้นะ ให้กับตัวเองตอนนี้เลย เพราะว่าผมรู้แล้วว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น เราก็เลยแบบว่าวางแผนไว้ตั้งแต่แรกแล้ว ตอนนี้นะครับเพื่อนๆ ผมกำลังจะสอบเลเวลสามซึ่งเป็นเลเวลสุดท้ายในเดือน February นะครับ ต้นเดือน February ปลายเดือน January ปีหน้านะครับ ซึ่งมันเหลือเวลาอีกประมาณ สี่ เดือน เกือบ ห้า เดือนนะ สี่ เดือนเกือบ ห้า เดือน และเราอ่ะมี ห้า เล่ม ตอนนี้เราเสร็จไปแล้วหนึ่งเล่ม เล่มที่สองเอาจริงๆนะ ยังไม่ช้าขนาดนั้น ผมว่ากำลังดี แต่ว่ามันเหนื่อยเพื่อนๆ CFA เนี่ยนะ ข้อสอบเนี้ยมันเป็นข้อสอบที่เหมือนว่าแบบชีวิตของเพื่อนๆอะนะ มันต้องทำการเตรียมสอบตลอดเวลาครับผมเลเวลหนึ่งอันนี้ผมว่าไม่ยากขนาดนั้นตอนเลเวลหนึ่งเพราะว่าหนึ่งได้ทุนจากคณะนะผมไปชิงทุนจากคณะแล้วมันได้มาใช่ไหมเราจ่ายตังค์นิดหน่อย แล้วเราก็สอบเลเวลแรกมันคือ mindset แบบนี้ สอบได้ดี สบาย ชิลแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่ต้องสอบมันละเออไม่ต้องสอบมันละ เพราะว่าไม่ได้เนี่ยมันมีตั้งสามเลเวลกว่าจะได้เลเวลหนึ่งเหนื่อยมาก อ่าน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 ไปสอบตอนนั้นเป็นช่วงเรียนก็ไม่อะไรอ่ะก็อ่าน สอบผ่าน ทีนี้พอผ่านเลเวลหนึ่งเรื่องราวมันอย่างนี้ละผ่านเลเวลหนึ่งจะสอบดีไหมเลเวลสองเอาแล้วเลเวลสองผมว่านะตอนนั้นผมไม่สอบแล้วเพราะว่าถ้าจะสอบเลเวลสองเนี่ยคือเลเวลสองมันยากมากเลเวลหนึ่งเนี่ยผมรู้ว่ามันยากนะคือยากจริงเลเวลสองรู้เลยว่ามันยากกว่าเลเวลหนึ่งอีก ผมว่าตายแน่ๆแต่ทีนี้เลเวลสองเนี่ยนะครับ ผมดันได้ที่ทำงานเอาแล้วได้งานครับผม ได้งานไฟแนนซ์นะตอนนั้นก็คือไปเป็น risk risk manager นะครับ ที่ภัทรพอได้ปุ๊บผมว่าลุย ผมทำงานไฟแนนซ์แน่นอน ได้ปุ๊บนะ ผมเปิดเข้าเว็บ CFA กดคลิกสมัครเลยตุ้มสี่หมื่นกว่าบาทแล้วผมว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเข้าไปเดี๋ยวผมค่อยเบิกเอา ปรากฏว่าผมออกก่อน ไม่ทันได้สอบด้วยซ้ำออกก่อน จ่ายเอง แล้วทีนี้พอออกมานะ จังหวะที่ออกเนี่ย ผมบอกเลยว่าคือแบบก็ไม่รู้จะอ่านไปแล้วทำไมช่วงนั้นนะ มันจะอยู่ในช่วงประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วผมเจอ Fixed Income กับ Derivative ติดกันเลย เป็นเหมือนภูเขาน้ำแข็งเลยนะ ไอ้ Fixed Income กับกับ Derivative เนี่ยมันคือภูเขาน้ำแข็งของ Level สองชัดๆ โคตรยาก โคตรยากเลย แล้วไอ้ตัวที่เป็น practice ของมันเนี่ย ยากกว่าข้อสอบจริงๆอีก เอาจริงๆแล้วนะ คือตอนนั้นมันยากมาก ผมเลยแบบว่า ยอมแพ้ ยอมไปหลายอาทิตย์อยู่อะพอมันมาตามกลับมา schedule ใช่ไหมผมว่าฮึดใหม่เอาอีกสักรอบฮึบฮึบฮึบมันก็เลยต้องแบบเหนื่อยมากๆ จนกว่าที่จะไปสอบ คือวันก่อนสอบเนี่ยอาทิตย์ก่อนสอบผมแบบโคตรเครียดอะนอนไม่หลับอะแล้วก็ไปสอบมาสอบเสร็จปุ๊บสบายสองเดือนผ่านคะแนนดี ทีนี้เอาไงต่อ ประเด็นเนี่ยเลเวลหนึ่งใช่ไหมเลเวลสองเนี่ย พอดีมันมี boost มันมี boost ก็คือ ลุยเลยตอนนั้น let's go finance แต่พอเราออกจาก finance มันก็แบบไหนๆมันก็มาแล้ว อ่านไปหกสิบเปอร์เซ็นต์ละ อีกหน่อยฮึบ ผ่าน ทีนี้เหลืออีกอันนึงคือเลเวลสามเรารู้แล้วว่าเราคงไม่ได้ทำ corporate finance นะเออหรือหรือ bank ไม่น่าได้ทำละ แต่ประเด็นเนี่ยคือ เราสอบมาสองเลเวลแล้วนี่เพื่อนๆนะ แล้วผมอะสอบใช่ปะเดือนห้า มันผ่านมาตอนเดือนเจ็ดนะพอมันผ่านเดือนเจ็ดมันสอบอีกรอบเนี่ย ถ้าจะสอบนะ คือหนึ่ง February นะเพื่อนๆ February กับอีกอันหนึ่งคือ August อีกปีหนึ่งเพื่อนๆคิดว่าถ้าเพื่อนๆไม่อ่านเลยนะ ไม่อ่านเลย เพื่อนๆจะลืมไหมเนื้อหาจะลืมไหมผมว่าลืม ลืมแน่นอน แล้วเวลาที่เราสมัครต่อให้ Early Bird แค่ไหนถูกปะเราสมัครปุ๊บ มันจะมีเวลา หก เดือน นับถอยหลังเสมอเลย เพราะว่าถ้าเราไม่สมัคร February เราก็ต้องไปสมัครตอนปีหน้า Early Bird ตอนปีหน้า แล้วเราถึงจะได้คอนเทนต์มานั่งอ่านได้ ถูกไหมเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะสมัครตอนไหนมันก็จะมีเวลา หก เดือนในการเตรียม จะสมัครตอนนี้หรือสมัครปีหน้า มันก็มีประมาณ หก เดือนเท่ากัน เพราะฉะนั้นจะต้องสมัครตอนไหนดี ถ้าจะสมัครก็ต้อง it's now or never เพราะถ้าจะไปสมัครปีหน้า มันจะมีส่วนที่เราลืม สมัครตอนนี้อย่างน้อยก็มีความรู้เก่าจากเวลสองที่มันยังแบบวนๆอยู่ในหัวยังไม่หายไปเนาะยังฟุ้งๆอยู่แค่สองเดือนเอง ก็เลย it's all or nothing ผมกด all in เลยป้าบลุยต่อ คือจริงๆ มันมีเพื่อนสองคนคือเท็ดดี้กับเกณฑ์สอบผ่านด้วยไง แล้วก็คือแบบว่าพอถามไปว่า เอาต่อเลยดีไหมเออเราจะ YOLO ไหม You only live once หรือว่าเราจะรอไป August ปีหน้านี้สองคนนั้นบอก YOLO ผมก็โอเคงั้นก็ลุยก็ YOLO ไปด้วย แล้วทีนี้ตอนนี้อะนะ ก็คือว่างานมันเยอะมากเพื่อนๆ ผมอะงานเยอะมากตอนนี้ แต่ผมตัดสินใจแล้วว่าสอบเนี่ยมันจะต้องมีจังหวะแบบเนี้ย จังหวะตอนประมาณแบบทำไปสักเกือบเกือบครึ่งหรือเกินครึ่งไปอะไรอย่างเงี้ย ไม่ทำต่อแล้ว ไม่ต้องหรอก defer อะไร defer ไปไปสอบ August ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย มันจะเริ่มมีข้ออ้างให้กับตัวเอง ซึ่งผมวางแผนตั้งแต่แรกแล้วว่า ถ้ามีข้ออ้างเมื่อไหร่นะ no no ข้ออ้างไม่ได้เด็ดขาดเลย เราต้องลุยต่อเท่านั้น ซึ่งผมก็เลยว่าโอเค เรายึดไว้แล้ว เราก็ต้องลุยต่อต้องเอาให้จบ CFA เนี่ย อย่างเดียวเลยถ้าจะผ่านคือต้องฮึบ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 ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะสอบเสร็จมันไม่มีวันไหนที่สบายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะสอบให้ดีนะ นึกให้ดี ถ้าเริ่มแล้วคิดว่าเอาไม่จบอย่าเริ่ม ถ้าเริ่มแล้วต้องซัดให้จบเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเอาจริง ๆ เลยนะ CFA ผมไม่รู้จะได้ใช้ไหมในอนาคตจะได้ใช้หรือเปล่า ไม่รู้เลย แต่จริงๆมันก็มีก็ดีกว่าไม่ดีไงมันได้เรียนรู้อะไรหลายๆหลายๆอย่างจริง ๆ ใน content ผมว่า content มันดีกว่า content มหาลัยอีก หนังสือ CFA นะ คือแบบ Holy Grail ของ Finance ที่เป็น Theory อะถ้าไม่ใช่แบบคุณไปทำ PhD นะ เอาให้แบบไม่ใช่ PhD อะไม่ใช่ Research อะอันเนี้ยคือสุดยอดละ CFA นะ นะก็ฉะนั้นผมแบบว่ามันก็ดีอะแค่จะมีไว้ได้ใช้ไหมไม่รู้ แต่ผมคือมันคือควรมันจะเป็น sunk cost ใช่ไหมถ้ารู้ว่าในอนาคตไม่ได้ใช้ก็ควรไม่ต้องทำแต่ผม cut loss ไม่ได้จริงๆ คือมันต้องเอาให้จบจริงๆ แล้วก็แบบมันคือสิ่งที่ผมอยากจะสอบมาตั้งแต่เด็กๆไง ไม่ใช่เด็กๆหรอกก็คือตั้งแต่รู้ว่าจะเรียน finance ก็คงคิดว่าสักวันจะสอบ CFA แต่ก็คือตอนแรกมันก็ไม่กล้าเนาะเพราะว่ามันแบบรู้ว่ามันยากแล้วก็มันแพงมาก แต่มันก็ค่อยๆมีเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์แบบได้ทุน ลองหน่อยผ่าน ได้งานลองหน่อย ลาออกแต่ก็ทำมาแล้วเอาผ่าน เหลือไอ้แค่เลเวลเดียว เอาตอนนี้หรือไออนาคต ถ้าไม่เอาอีกแล้วคงเสียดาย เอาเลย ลุยเลย เพราะฉะนั้นลุยมาแล้วตอนนี้ทำยังไง ก็ต้องลุยให้จบถูกไหมเพื่อนๆ เออ โอเค ตอนนี้นะครับสามทุ่มครึ่ง ผมมาบอกเลยว่า ผมมาต้องอ่านอย่างน้อยตอนนี้ behind the schedule แต่อย่างน้อยก็ต้องชั่วโมงหนึ่งอะต้องอ่านอะก่อนนอนนะครับ ไม่งั้นนอนไม่หลับ ผมพูดเลย นอนไม่หลับแน่นอนตื่นมาตอนดึกแน่นอน worry นะครับ ถ้าชีวิตเพื่อนๆพร้อมจะลุยแบบนี้ สมัคร CFA เลย แล้วยิ่งถ้าทำงาน finance นะ ผมว่าต่อให้มี AI แต่ว่าเขาบอกว่า CFA ไม่จำเป็นแล้ว ผมว่ามันก็ยังดีกว่าไม่ไม่มีนะ จริง ๆ เพราะว่าคนที่มี CFA เนี่ย ผมบอกเลยว่า ผม respect คนที่สอบผ่านทุกคนอ่ะ มันคือสุดยอดแล้ว สุดยอดมหาลัยเยอะเลย เพราะมหาลัยยังไงก็ยังไงก็ผ่านนะเออถ้าไม่ใช่แบบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทองอะไรอย่างเงี้ยผมว่าผมว่า CFA เหนื่อยเหนื่อยกว่ามากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมไปละผมไปอ่านหนังสือละใครจะสอบ CFA นะ ผมบอกเลย ดู mindset ตัวเองด้วย ถ้าจะมาครึ่งครึ่งกลางๆ เวลหนึ่งเวลสองเนี่ยไม่ต้องสอบ สอบต้องเอาให้จบ แล้วก็สมัครแล้วนะ ต้องรู้เลยว่าเดี๋ยวมันจะมีจังหวะยอมแพ้ คุณต้องลุยให้จบ คุณต้องซัดซัดให้หมด ถึงจะผ่าน CFA ได้นะครับ วันนี้ประมาณนี้ครับ เจอกันรอบหน้า บ๊ายบายทุกคน ไปละ นะ